สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชมนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ชุดหน้าบ้านนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ต้องขอฝากช่องก่อนนะครับ ศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ และอีกหนึ่งช่องนะครับ ชนบทฟาร์มไก่ชนนะครับ ฝากกดติดตามฝาก subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ครับวันนี้จะพามาชมนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวชุดหน้าบ้านนะครับ ชุดนี้ก็เหลือน้อยตัวแล้วนะครับ นี่ครับ จากไก่เยอะๆนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวก็บางท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ลูกเจ้าเยียขาว เจ้าเยียขาวนะครับ เป็น แม่ พันธุ์ที่ทาง พี ที ที Farm นะครับ โคราชนะครับนำแม่ไก่นะครับ ไปผสมกับเจ้ามหานครนะครับ ออกมาเป็นเจ้าเยียขาวนะครับ มีสถิติติด เจ้าเยียขาวก็เป็นลูกชายแท้ๆมหานครนะครับ ส่วนไก่ชุดหน้าบ้านผมนะครับ ก็จะเป็นฉลาดนะครับ ฉลาดมหานครนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ ลูกเจ้าเยียขาวก็เดินทางทั้งหมด สามตัวนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เชื่อมั่นในสายพันธุ์นะครับ ก็ขอให้เก่งตามสายพันธุ์ตามพันธุกรรมนะครับ ส่วนแม่เทานะครับ ลูกค้าก็ ลูกค้าคิดว่าเป็นตัวผู้นะครับ ก็ปิดไปเมื่อวันสองวันครับคิดว่าเป็นตัวผู้ว่าจะเอาตัวผู้สองตัวนะครับ แต่ว่าแม่เท้านั้นมันเป็นตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ตัวผู้นะครับ ถ้าตัวผู้ใส่กล่องเดียวกันสองกล่องมันมันใส่ลำบากนะครับ เพราะว่าไก่ใหญ่นะครับ ถ้าถ้าใช้แบ่งครึ่งมันก็แบ่งแบ่งยากนะครับ เพราะว่า พอแบ่งครึ่งปุ๊บ ช่องจะเหลือน้อยนะครับตอนนี้จะทำให้ไก่ จะทำให้ช่องที่ใส่ไก่แคบนะครับ ลูกค้าก็เลยปิดแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียตัวเทาก็ยังยังอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ ลูกเจ้าเยียขาว ตอนนี้ก็ติดตัวผู้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ สายแม่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าเยียที่ผมแม่เยียที่ผมนำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่เขาเป็นไก่เป็นไก่ที่จ่ายลูกออกสั้นนะครับ มีแข้งหน้านะครับ ใครจะได้ทำไปทำสายพันธุ์ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ พร้อมแบ่งปันทุกตัวนะครับ ช่วงนี้ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกค้าที่นำไปก็ส่งข่าวมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ ได้ส่งข่าวมาให้ผมนะครับ แค่ลูกค้าได้ ไก่ตัวที่ดีของดีไปคนพ่ออย่างผมก็ดีใจนะครับ ส่วนบางตัวถ้าไม่เก่งก็ไม่เป็นไรครับ ทักมาสอบทักมาบอกได้นะครับ เพราะว่า จะให้ ไก่มันเก่งทุกตัวมันมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ บางตัวบางท่านเอาไปก็บอกว่าเก่งเลยนะครับ บางท่านนะครับ แต่ว่าอายุยังน้อยนะครับ รออายุอานามก่อนนะครับ บางบางตัวนะครับ นะครับใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามนะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับนี่ครับ ชุดนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะนำเข้ามาใหม่ลูกแสงกลนะครับ ตอนนี้ได้ยกเลิกแล้วนะ เพราะว่า ลูกไก่เกือบสองเดือน แต่ว่าโครงสร้างเล็กนะครับ โครงสร้างโครงสร้างดูแล้วไม่น่าจะไปถึงสองโลสามนะครับ ก็เลย ก็เลยโทรยกเลิกนะครับ ไม่เอานะครับ อย่างน้อย ถ้าโครงสร้างไก่สองเดือนถ้าโครงสร้างดีอะไรดี ก็น่าน่าน่าเก็บนะครับ แต่ว่า พอเห็นแล้วโครงสร้างไม่ดีนะครับ ไก่เล็กนะครับ เล็กมากนะครับ ผมคิดว่าลูกไก่แจ้นะครับ มาที่แรก <laughs> ผมเลยโทรยกเลิกนะครับ ไม่รับนะครับ เพราะต้องขอบคุณทาง ซุ้มใหญ่ด้วยนะครับ ที่ที่ให้ยกเลิกนะ เพราะว่ามันเล็กจริงๆนะครับ ตัวนี้ เอามาแล้วก็กลัวไก่จะเป็นไก่แกนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กลัวไม่โตนะครับ ว่าจะมาทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ใส่กับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหาใหม่ครับ ไก่เยอะนะครับช่วงนี้ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ไก่สองเดือนประมาณเท่ากำปั้นนะครับ เล็กเกินนะครับ โครงสร้างดูโครงสร้างแล้วไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะนำตัวไหนมาใหม่ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ พ่อพันธุ์ที่จะนำเข้ามาเป็น มาใส่กับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ